และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งปีนะคะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามการเปิดโผนะคะ ผู้เข้าชิงสาขาละคร แล้วก็ซีรีส์แห่งปีกันต่อได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชม สาม สาขาที่คุณผู้ชมเองสามารถร่วมโหวตได้นะคะ รักใครชอบใครก็ต้องโหวตกันได้เลยนี่กับ สาม รางวัลของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งขวัญใจมหาชนนะคะ คู่จิ้นแห่งปี แล้วก็คู่จิ้น Rising Star ก็ผลโหวตเนี่ยอยู่ในกำมือของคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ร่วมโหวตกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะอ้าวส่วนตอนนี้ค่ะจะพาไปอัปเดตอาการป่วยนะคะของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ยังจำกันได้ไหมที่พี่อ๊อฟเคยป่วยนะคะ เป็นอาการป่วยเส้นเลือดสมองตีบก็ตอนนี้เนี่ยผ่านมา เจ็ด ปีแล้วไปอัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้พี่อ๊อฟเป็นยังไงบ้างค่ะ
แม้จะเข้าปีที่ เจ็ด แล้วที่ผู้กำกับมากความสามารถอ๊อฟพงษ์พัฒน์ต้องต่อสู้กับอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายซีกขวายังคงใช้งานได้ไม่เหมือนเดิม ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยคิดมาก เพราะกลัวอาการป่วยจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางท่องเที่ยวที่ชื่นชอบ แต่เพราะกำลังใจจากครอบครัวและคนใกล้ชิด ทุกวันนี้อาการป่วยจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปค่ะ
ทุกข์ของพี่คืออะไรป่ะ พี่ไม่ได้ทุกข์ไอ้ลูกชายเป็นยังไงลูกของลูกของเมียพี่ไม่ทุกข์นะแต่ตอนลืมตากูจะไปเที่ยวยังไงชอบเที่ยวโลกนี้เป็นแล้วมันมันคาอยู่กับตัวเราตลอด มันไม่ได้หายไปไหนแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นวันละนิดเดียวถือว่าการทำงานเป็นการกายภาพไปในตัวเราต้องเดินต้องปีนที่สูง location ที่ถ่ายเนี่ย เอ่อไม่ต้องกลัวหรอกครับทีมงานผม มันเฮ้ย ที่ไอ้บนบนบนเขาอย่าให้พี่เขาขึ้นไปเลยมันไม่มีคิดเลยทำที่ทำที่ เชิญครับ ผมทำที่ปีนให้พี่แล้วไอ้มึง มึงให้กูไปอีกเหรอน้ำตกน้ำตกไปหมดอ่ะนะตรงนี้ก็ถือเป็นการฝึกไปในตัว
และแม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิม แต่ผู้กำกับมากฝีมือวัย หกสิบสาม ปี ก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดลุยงานในวงการบันเทิง และยังคงหาความรู้ใหม่ๆ พัฒนางานเบื้องหลังอยู่เสมอ รวมถึงการหอบผลงานไปโปรโมทในเทศกาลหนังนานาชาติฮ่องกง เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็มองว่าเป็นหน้าต่างบานสำคัญ ที่ทำให้ผลงานไทยเป็นที่สนใจของผู้ชมในต่างแดน
ประเทศไทยค่อนข้างโตขึ้นนะหนังที่เป็น horror ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสยองขวัญอะไรทั้งหมดอ่ะค่อนข้างขายง่ายสิ่งที่ เรามองเห็นก็คือ ค่ายของหนังไทยทั้งหมดเนี่ย กับของจีนเนี่ย กับของเกาหลีความแตกต่างคือเราขาด leader actor ที่คนรู้จัก ทั่วทั่วเอเชียต้อง ต่อสู้กันต่อไปนะฮะ ทำผลักดันให้ให้ ดาราไทยซึ่งจะเป็นแม่เหล็กในการขายงานของเราเนี่ยโตขึ้นมาให้ได้ แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในเอเชียได้ แต่คงไม่ใช่ผมแล้วผม แก่แล้ว
สำหรับผลงานกำกับเรื่องล่าสุดของป๋าอ๊อฟก็คือหนังฟอร์มยักษ์ครุฑานาคี หรือนาคีสามที่ยังคงได้พระนางเจ้าเก่าแต้วณฐพรและเคนภูภูมิ รวมด้วยหนุ่มเข้มหัสวีและต้าเหนิงกัญญวี ตอนนี้อยู่ในช่วงการตัดต่อและทำคอมพิวเตอร์กราฟิก แฟนๆรอติดตามกันได้ปีหน้าค่ะ
เชื่อว่าแฟนๆ คงดีใจนะคะ ที่ได้เห็นพี่อ๊อฟเนี่ยดีวันดีคืน แล้วก็กลับมาสร้างผลงานดีๆ ให้กับแฟนๆ ได้ติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ อีกหนึ่งคนที่เป็นขวัญใจของคนทุกรุ่นเลยนะคะ กับพี่ก้องสหรัถค่ะ คนนี้ก็น่ารักมากเลย ชวนพี่น้องนะคะ ศิลปินในวงการเนี่ยมาจัดคอนเสิร์ตค่ะ หารายได้เพื่อช่วยเหลือเหยื่อแผ่นดินไหวไทยเมียนมาค่ะ
ถ้าเขายกให้เป็นคนหล่อใจบุญยินดีรับไหมคะ
โอ้ได้ครับก็ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณ
น้อมรับตำแหน่งคนหล่อใจบุญไปแบบเขินๆค่ะ ก้องสหรัถที่ร่วมมือกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ พร้อมรวมตัวเพื่อนศิลปินกว่า ยี่สิบ ชีวิต อาทิวงนูโว ตูนบอดี้สแลม เจนนิเฟอร์คิม จัดคอนเสิร์ตการกุศล ก้องสหรัถ and Friends คอนเสิร์ตเพื่อนกับเพื่อน มอบรายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในไทยเมียนมา วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ซึ่งจะเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของการเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมา โดยก้องเปิดใจกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนว่าได้เห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในสองประเทศ จึงอยากจะช่วยเหลือและซึ้งน้ำใจเหล่าเพื่อนศิลปินที่ตอบรับคำชวนด้วยใจ โดยไม่คิดค่าตอบแทนแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายทุกคนมาด้วย ด้วยใจหมดเลยครับไม่มีใครคิดค่าตัวเลยครับไม่ได้เหนื่อยยากอะไรเลย เนอะก็ชวนออกแรงชวนพรรคพวกพี่น้องมาช่วยๆเล่นดนตรี แล้วก็ได้เงินไปช่วยเหลือ ชาวพม่าเพื่อนบ้านเราที่เดือดร้อนก็แค่นั้นเองพม่าสาหัสมากครับของเราเนี่ยถล่มตึกเดียวเรายังเดือดร้อนกันขนาดนี้ของพม่าเนี่ยเป็นพันตึกครับในบ้านเขาเองก็ยังมีสงครามยังมีการรบกันอยู่คนที่เสียชีวิตอีกเป็นพันเป็นหมื่นคนทั้งตึกทั้งวัดทั้งโรงพยาบาลที่ถล่ม เขาจะดูแลกันยังไงครับมันคงต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลแหละครับยังไงมันก็คง ไอ้งานนี้คงคงได้นิดนึงอ่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร
มาฟินไปกับเพลงเพราะๆจากศิลปินเสียงคุณภาพแบบสดๆ ได้ที่ Triangle Web Studio รัชดา และรับชมผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านเพจ Facebook ก้องสหรัถแฟนเพจ รายได้ส่งตรงถึง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ใครอยากเจอพี่แมวโดราเอมอนต้องเรียกว่าพี่อะไรดีล่ะแต่เรียกว่าพี่มอนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคนก็เถียงกันว่าเป็นแมวหรือว่าเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ว่าตอนนี้จะได้เจอเขาแบบขนาดเท่าตัวจริงแล้วนะคะเพราะว่าเขายกกันมาค่ะมาสู่ประเทศไทยให้แฟนๆการ์ตูนชาวไทยนะคะได้เจอกันได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดกับนิทรรศการที่ใหญ่มากๆที่สุดในโลกใจกลางกรุงเทพของเราค่ะ
คนรักโดราเอมอนเตรียมกรี๊ดกับอีเวนต์สุดเซอร์ไพรส์นิทรรศการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดราเอมอน in Town ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี ของผู้ให้กำเนิดตัวละครโดราเอมอน ที่จะขนทัพเจ้าหุ่นยนต์สีฟ้าจากโลกอนาคต หลากหลายคาแรคเตอร์ ขนาดเท่าตัวจริงกว่า หนึ่งร้อย ตัว มาให้แฟนๆ ได้ตื่นตาตื่นใจริมแม่น้ำเจ้าพระยาแค่รอบอุ่นเครื่องให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพประทับใจวันนี้ก็มากถึง ห้าสิบเจ็ด ตัวแล้ว โดยมีไฮไลท์สุดจึ้งเป็นโดราเอมอนหุ่นเป่าลมยักษ์สูงกว่า สิบสอง เมตร ซึ่งนับเป็นหุ่นเป่าลมที่สูงที่สุดในโลกทำเอานักแสดงสาวเกรซกาญจน์เกล้าที่โตมากับโดราเอมอนและผองเพื่อน ที่มาในลุคสาวน้อยชิซุกะ ถึงกับสุดฟินที่ได้สานฝันในวัยเด็กค่ะ
บอกได้เลยจากชาติที่แล้วสู่ชาตินี้ มีจริงสุดๆ ชาตินี้ชาติที่แล้วอาจจะยังไม่ได้เห็น ชาตินี้ได้เห็นแล้ว สิบสอง เมตร และ life size ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่า ห้าสิบเจ็ด ตัวโอ้แม่เจ้า มันดีงามมาก ๆ เลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบน่ารักมีแต่ความว้าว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 อย่างเงี้ยโดเรมอนนี่คือช่องเก้าการ์ตูนนะคะ เป็นโลกสดใสอยากที่จะมีประตูแบบโดเรมอน อยากจะแบบว่าไปที่ไหนก็ได้ ตามจินตนาการของเรา ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาดูเลยว่า อุ๊ย วันนี้โดเรมอนจะไปไหน จะพาเราไปไหน ซึ่งช่องเก้าการ์ตูนกับโดเรมอนเนี่ย ก็คือเปรียบได้ว่าเป็นพี่น้องอยู่ด้วยกันมาอย่างนานแสนนานกอดกันอย่างอบอุ่นมาเป็นระยะเวลานาน วันนี้เรามีงานแล้วค่ะ ครบรอบ เก้าสิบ ปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Doraemon and Friends Tour in Thailand มาชื่นชมความน่ารักอลังการของโดเรมอนและของเพื่อนกันเลยค่ะ ไอคอนสยามชั้น จี ค่ะ
ปักหมุดได้เลยกับงานนิทรรศการระดับโลกเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดราเอมอน and Friends Tour in Thailand วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ณ ไอคอนสยาม น้องๆ หนูๆ แฟนช่องเก้าการ์ตูนห้ามพลาดนะจ๊ะ
แฟนช่องเก้าการ์ตูนต้องไม่พลาดนะคะ ดูโดราเอมอนมาตั้งแต่เด็กตอนนี้จะได้เจอเจ้าหุ่นยนต์แมวสีฟ้าตัวใหญ่ตัวจริงตัวเป็นๆในหลายเวอร์ชันก็ไปดูกันได้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงแมวตัวจริงเนี่ยสงสัยจะไม่ love พี่น้ำผึ้งณัฐริกาเท่าไหร่ หรือว่ารักมากจนฝากแผลไว้ที่แขนเลยนะคิดดู
ถึงจะโดนลูกหยุมแค่ไหนก็ต้องทำใจยอมรับแต่โดยดีค่ะ นักแสดงสาวมากความสามารถ น้ำผึ้งณัฐริกา ที่วันก่อนออกอีเวนต์พร้อมรอยแผลจากการแสดงความรักของน้องแป้ง แมวสีขาวขนปุยสุดที่รัก แต่น้ำผึ้งบอกจะโทษใครก็ไม่ได้ เพราะแม้เจ้าตัวจะเป็นทาสแมวตัวแม่ที่เลี้ยงแมวมานานและเลี้ยงมาเยอะ แค่อยากจะหยอกล้อแมวให้ชื่นใจสักนิดนึง แต่ดันเข้าไปผิดจังหวะ ก็เลยโดนลูกรักข่วนไปหนึ่งแมตช์หวานๆค่ะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ น้องแป้งค่ะ น้องแป้งทำพี่ค่ะ คือแมวค่ะ มันตัวขาวไงคะ แล้วตาสีฟ้า แล้วมันก็ขนปุกปุยไง แล้วพี่ก็แบบว่าไปขยี้มัน น้องแป้ง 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 อย่างเงี้ย แป้งมันก็เลยสวบให้ค่ะ
มันเป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห รักมาก มัน มันแค่แบบแมวเป็นสัตว์ที่อินดี้มากเลยอ่ะ คือเวลาเขารักเราเนี่ยเขาจะมาอยู่ใกล้ๆทำเป็นไถแบบอุ้ยรักแม่อะไรเงี้ย แต่พอแม่รักกลับอ่ะ แป้งอย่างเงี้ย สวบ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 อย่างเงี้ย ไม่กรี๊ดแต่โกรธ แป้ง ทำไมทำงี้ แล้วก็เดินหนี แล้วแป้งมันก็แบบอะไรหรอ <laughs> ไม่รู้สึกผิดเลยเลย
ได้ฉีดอะไรไหมครับ
ฉีดค่ะ ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ตลอดเลย ไม่ว่าแบบ เอิ่มของแมวเองก็ต้องฉีด เอ่อ วัคซีนพิษสุนัขบ้า แล้วก็วัคซีนของแมวทั้งหมด ของคนก็ต้องฉีดบาดทะยัก แล้วก็พิษสุนัขบ้าทั้งหมดเหมือนกันค่ะ
แต่ถึงจะได้มากี่แผลคนเป็นแม่ก็ไม่หวั่น ไม่มีอะไรมาทำลายความรักของทาสแมวคนนี้ได้แน่